ก็โอเคครับก็จะมา สอนการทำบันไดแบบง่ายๆเลยนะครับ มีคนบอกผมมาครับผม ก็ให้คุณเข้าไปในเซิร์ฟเลยนะครับ นี่ครับ สร้างบันไดแบบ แบบไงอะแบบ บอกไม่ถูกอะเดี๋ยว ผมสร้างให้ดู ครับให้คุณเอาบล็อกนี้นี่เป็นบล็อกนี้เท่านั้นนะฮะ เพราะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ให้คุณวาง เนี่ย3บล็อกพอ1 2 3แล้วก็ เตรียมกระจกบานหนึ่ง เป็นกระจกบางนะครับ เอากระจกแบบนี้ นี่เป็นกระจกบาง แล้วก็วางอีกอันหนึ่ง1 2 3แล้วก็1 2 3โอเค ตรงนี้ จะเป็น อันนี้ นะจะลองดูจะได้หรือเปล่า ผมไม่ได้ศึกษามาจากไหนเลยนะครับรู้เองอะ ก็ศึกษามาบ้างนะใน YouTube อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอาบล็อกโอ๊คครับ วางอีกบล็อกหนึ่ง ถ้าเรียกชื่อไม้ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมบอกตรงว่าผมไม่ค่อยรู้อังกฤษเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปผม เอาอันเนี้ย วางไปเลย วางไว้เลยเนี่ยวางไว้ นี่แล้วโอเคก็ได้มันก็จะได้หน้าตามาเป็นอย่างนี้ ผมก็จะเริ่มตั้งแต่อันแรกว่าจะได้เปล่า แรก ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไม้สิ ผมเพิ่งมาลองทำนะครับ ไม้นี้ปะวะน่าจะใช่ไม้นี้แหละ ใช่ไม้นี้ไม้นี้ ใช่เลยดู ปีนไม่ได้นะครับผม ไหนดูนี่ซิว่าปีนได้ไหม โอ้ย ปีนไม่ได้ ก็อาจจะเป็นภาค 0.11.1 นะครับ แต่ถ้าผมภาคเป็น 0.12.1 นะครับผม ก็ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์นะครับ ในคลิปในภาคนี้มันทำใน ภาคนี้มันทำ บันไดอย่างนี้ไม่ได้มันต้องภาค 0.11.1 ครับ ก็เอาภาคที่ผมทำอยู่เนี่ยครับเอาอย่างเงี้ยเลยเป๊ะๆเลยครับบล็อกด้วยนะครับ เอาไปทำใน 0.11.1 ครับ ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ผมครับชื่อ Facebook ครับบาสนะจ๊ะนะครับ BSLVLY ครับผม สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ถ้ามีคลิปหน้าผมจะอัดให้ดูใหม่นะครับลาไปก่อนครับ